ครับกลับมาที่ข่าวแสนกลไลฟ์กับดร.เสรี วงษ์มณฑานะฮะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์เพิ่งบอกไปว่าเวลาจะไปเมืองนอกเนี่ยต้องขอ2รอบ ขอทั้ง
ต้องขอสองที่
ฮะ ขอทั้งศาล
ขอศาลและคสช.
ขอคสช.
ค่ะ
ดังนั้นทริปรัสเซียเนี่ยอาจารย์ขอตั้ง2รอบ ดังนั้นอย่าให้อาจารย์ได้ไปคนเดียวนะฮะ
<laughs> ตอนนี้เราต้องการ27คน
<laughs> ครับ
พี่เช็คเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่เราพูดกันไปนี้
ครับ ครับ
ได้22คนแล้วค่ะ
โอ้อีก 5คนนะ
เหลืออีก 5ที่เอง
ครับ
ไม่รู้นะว่าวันนี้อาจจะเต็มแล้วก็ไม่รู้นะ
ครับ
รีบโทรกันไปเลยเพราะว่าพี่หลังจากที่เราคุยกันวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
วันจันทร์พี่ก็โทรไปเช็ค
อือฮึ
พอพี่โทรไปเช็คเนี่ยก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้22คนแล้ว
ครับ ครับ
แต่เราต้องการเพียงแค่27คน
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องรีบกันหน่อย
ไปเกินได้ไหมฮะ หมายถึงว่าไป30คน
มันพี่ก็ไม่รู้นะ
ครับ
ว่าทางบริษัทไรเนสเนี่ย เขาจองที่นั่งเครื่องบินไว้มากน้อยแค่อย่างไร
อ๋อเพราะมันเป็นช่วง
คือที่เขาบอก27เนี่ยเพราะว่า เขาจองเครื่องบินได้เท่านั้นไง
ครับ
นะครับ
อืม
ทัวร์รัสเซียเพื่อตามรอยประพาสพระพุทธเจ้าหลวงรศ116 เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จเจริญพระราชมัยตรีกับพระเจ้าซาร์ของ
ครับ
รัสเซีย
ครับ
นะครับเราจะได้ไปดูละครสัตว์เราจะได้ไปดู สถานีรถไฟใต้ดินที่สวยงามเราจะไปดูจรัสแดงเราจะได้ดูพระราชวังเคมลินเราจะได้ดูพระราชวังฤดูร้อน
ครับ
เราจะได้ไปเที่ยวเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กอะไรต่างๆนานาเราจะได้กินปลาไข่ปลาคาเวียร์เราจะได้กินสเต็กรสเลิศเราจะได้พักโรงแรมหรูเราจะได้ไปกินร้านอาหารที่เป็นที่โปรดของท่านพ่อของคุณชายถนัดศรี
ครับ อืม
ทัวร์นี้เขาเรียกทัวร์กินดีอยู่ดี
อืม ครับ
ค่ะ
ตัวไฮโซเลยนะฮะ
อ่าฮะ
02 ครับ 712 5757 นะฮะ
027125757รีบโทรไปเดี๋ยวจะเต็มสักก่อน
ครับ
นะคะ
ฮะอ่ะเรากลับเข้ามาที่เรื่องของการปรองดอง
ค่ะ
อาจารย์บวรศักดิ์ในฐานะ กรรมาธิการยกร่างนี่นะฮะก็ไปพูดคุยเรื่องไปพูดคุยแล้วนะฮะกับคุณขวัญชัยไพรพนาไปพูดคุยกับคุณวีรพงศ์ วีรการมุสิกพงศ์นะครับแล้วก็บอกว่ามีแนวคิดในการจะตั้งคณะกรรมการปรองดองแห่งชาติ
ค่ะ
สร้างบรรยากาศการปรองดองประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิ9คนคู่ขัดแย้ง5คนโปรดเกล้าโดยพระมหากษัตริย์มีอำนาจศึกษาหาทางออก
ค่ะ
มุมมองของอาจารย์เลยนะฮะจะปรองดองได้อาจารย์คิดว่าแนวคิดไหนที่ เหมาะสมที่สุด
คือพี่มองว่าถ้าจะปรองดองเนี่ยมันต้องเป็นคดีการเมืองเท่านั้น
ครับ
ไม่ใช่คดีอาญา
ครับ
ฉ้อโกง
ครับ
คอร์รัปชัน
ฮะ
ทำร้ายร่างกายเผาบ้านเผาเมือง
ครับ ครับ
ฆ่าคน
ฮะ
นะคะ
ครับ
ใช้อาวุธ
อืม
อันนี้อาญา ไม่ได้ปรองดองไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ
การชุมนุมทางการเมือง
ครับ
นะเหมือนอย่างพวกเสื้อแดงที่สมัยที่เข้ามาที่ราชประสงค์เนี่ยนะ
ครับ
พี่ว่าคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ทำร้ายอะไรใครเลย ถูกไหมคะ
ครับ ฮะ
เขามาเพราะเขาเชื่อว่า ประชาธิปไตยหายไป
ครับ
เขาจึงต้องมาตามหาประชาธิปไตย
ครับ
ใช่ไหมเขาก็มานั่งฟังคนพูดมาปราศัย
ฮะ
หรือเข้ามาเพราะเขาเชื่อว่าพวกเขาเนี่ย
ครับ
เป็นคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม
ฮะ
นั้นเขาจะมาแสวงหาความยุติธรรม
ครับ
อย่างนี้เนี่ยอภัยได้
ครับ
แต่คนที่เผาไม่ได้
ครับ
นะคนที่เข้าไปขโมยในขณะที่ไฟไหม้
ครับ
ไม่ได้ มีคนเผาเซ็นทรัลเวิลด์มีคนเผาศาลากลาง
ฮะ
มีคนขโมยของ
ครับ
หรือมีคนที่มีภาพชัดเจนว่าพกอาวุธแล้วทำร้ายคน
ครับ
จะถึงตายหรือไม่ถึงตายก็แล้วแต่
อืม
เพราะว่าข่าวที่มันมีคนออกมาชุมนุมกันเป็นล้านๆเนี่ย
ฮะ
มันก็เกิดขึ้นจากความพยายามนิรโทษกรรมสุดซอยไม่ใช่เหรอ
ไม่งั้นก็คงจะไม่มีการชุมนุมที่ใหญ่โตขนาดนั้น
โอ้ย คือตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเขาพูดว่าก็ชาวบ้านที่ไม่ได้ทำอะไรใคร
ครับ
ก็มานั่งฟังอภิปรายนะคะ
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้ว ที่เขามาอย่างนั้นเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าการเมืองเนี่ยมันไม่ยุติธรรมสำหรับเขา
ครับ
ประชาธิปไตยก็หายไปความยุติธรรมก็ไม่มี
ครับ
คนอย่างนี้เนี่ยเขาไม่มีความผิดอะไรหรอกมันเป็นความคิดต่างทางการเมือง
ครับ
ก็ควรจะให้อภัย
อืม
แต่จำนวนหนึ่งเนี่ยให้ไม่ได้
ครับ
คนฉ้อราษฎร์บังหลวงให้ได้เหรอ
ครับ
อย่าลืมนะคนเราเวลาความผิดเนี่ยมันก็ผิดทางการเมืองผิดทางอาญาและผิดทางแพ่ง
ครับ
ใช่ไหม ผิดทางการเมืองก็คือความคิดไม่ตรงกัน
ฮะ
ผิดทางอาญาก็คือทำสิ่งที่ผิดกฎหมายอาญา
ครับ
ส่วนผิดทางแพ่งก็คือต้องมีการชดใช้เงินทอง
ครับ
พี่ว่าคดีที่เขานิรโทษกรรมกันเนี่ยเขานิรโทษกรรมทางด้านการเมือง
อืม
อาญาไม่ได้หรอก
ครับ
ถ้าเกิดทำความผิดอาญานิรโทษกรรมเนี่ยโอ้ยตายเดี๋ยวลอยนวลกันตลอด
ครับ
ไม่ได้หรอก
อืมแปลว่าอย่างไรเนี่ยถ้าเกิดว่าจะต้องมีการนิรโทษจริงๆก็ต้องมาดูในรายละเอียดเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ย
ใช่อย่าสุดซอย
ครับ
เพราะสุดซอยเนี่ยมันเคยมีปัญหามาแล้วเรามีบทเรียนแล้วอย่าสุดซอย
ครับ
มันต้องรู้จักว่าใครที่สมควรรับการนิรโทษและใครที่ยังไงก็นิรโทษไม่ได้
ครับ
ก็เหมือนจำได้ไหมการขอพระราชทานอภัยโทษเขายังยกเว้นไปสองคดีเลย
ครับ
คดียาเสพติดและคดีคอร์รัปชัน
ฮะ
ไม่มีสิทธิ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ครับ
ก็คือ ติดเท่าไหร่ก็ติดเท่านั้น
อืมครับ
นะคะ
คุณสาธิตวงศ์หนองเตยแกนนำกปปสเนี่ยนะฮะก็ให้คำนิยามปรองดองไว้ออกข่าวไปเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี่เองคุณสาธิตบอกว่าถ้าจะปรองดองได้ต้องยึดหลักนิติรัฐ ซึ่งหลักนิติรัฐก็คือว่าคนที่จะได้รับการนิรโทษต้องรู้สึกตัวเองก่อนว่าเป็นผู้ผิด
นี่ไง อือฮึ
แล้วก็จะต้องเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม
อือฮึ
หลังจากนั้นค่อยปรองดอง
ใช่
ไม่ใช่ว่าปฏิเสธการยุติธรรมอันนี้ข้อนี้อาจารย์เห็นด้วยไหมฮะ
เห็นด้วยคือถ้าเกิดว่าการยุติธรรมไม่ยุติธรรม
ครับ
ได้รับใบสั่งมามีธง
ฮะ
กลั่นแกล้ง
ครับ
ยังไม่สำนึกอ่ะ
ครับ
ในชีวิตจริงคนเราเนี่ยใครที่ทำผิดและไม่สำนึกเรายกโทษให้เหรอ
ครับ
บางคนมาพูดจาบอก
อืม
ขอโทษด้วยแต่หน้าตาไม่สำนึกเลยไม่ให้หรอก
ครับ อา
คนเรามันต้องมีสำนึก
ครับ
ว่าที่ทำไปเนี่ยมันไม่ถูก
ครับ
แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
รู้สึกผิด นะ
ครับ
แล้วก็ขอโทษที่ทำไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่า จะกรุณา เข้าใจกันสักนิดนึงและยกโทษให้แต่ถึงยังไงก็ตามนะพี่ก็ยังยืนยันนะ
ครับ ฮะ
ว่าสำนึกอย่างนี้ต้องสำนึกเฉพาะทางการเมืองนะ
ครับ
ไม่ใช่ทางอาญานะ
อืม
ทางอาญาสำนึกยังไงพี่ก็คิดว่าไม่ได้ต้องเข้าสู่กระบวนการ
ครับ ประเด็นของการนิรโทษก็คือหนึ่งประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าการที่จะจับให้ทั้งสองฝ่ายหรือว่าทุกฝ่ายที่เป็นคู่ขัดแย้งหันหน้าเข้าหากันแล้วก็เดินหน้าประเทศไทยต่อไปในอนาคต อาจารย์มองว่าต้องทำยังไงฮะ
คือมันเคยมีความพยายามที่จะเจรจากัน เสร็จแล้วเนี่ย พอเราบอกว่า ให้การเจรจาตรงนี้เนี่ยจะต้องไม่มีเรื่องนิรโทษกรรมแบบสุดซอยเข้ามา
ครับ
ก็มีอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็บอกว่าเอ้าตั้งเงื่อนไขแล้วเหรอ
ครับ
ถ้าตั้งเงื่อนไขก็ปรองดองไม่ได้
อืม
มันไม่ใช่ตั้งเงื่อนไขมันเป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องพิจารณา
ครับ
คือการที่เราจะคุยกันเนี่ยมันคุยกันยาก
ฮะ
ตรงที่ว่าเรามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องต้องเจรจาแต่อีกฝ่ายหนึ่งจะมองว่าเรื่องนี้ทำไมมันตั้งเป็นเงื่อนไข
ครับ
ไม่ใช่เงื่อนไขนะ
อืม ครับ
มันเป็นประเด็นที่ต้องเจรจา
อืม เป็นประเด็นหลักสำคัญด้วยนะฮะ
ใช่ แต่ <coughs> ถ้าคุณยกไปบอกว่าเฮ้ยต้องยกโทษกันก่อนแล้วมาคุยกันอ้าว มันสรุปไปแล้วนี่
ครับ
เรื่องยังไม่ได้คุยเลยสรุปแล้วเหรอคุยกันก่อนสิ
ครับ <laughs> ครับ
อะไรอย่างนี้
อืม
มันเหมือนกับว่า แต่ละฝ่ายเนี่ยมีธง
ครับ ครับ
แล้วเราก็มองธงเนี่ยเป็นเงื่อนไข
ครับ
ซึ่งกันและกันอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
นะคะ
อืม
ฝ่ายหนึ่งก็มีตั้งธงว่าต้องนิรโทษกรรม
ครับ
แล้วค่อยมาคุยกัน
อ่า
อีกฝ่ายหนึ่งก็นิรโทษกรรมมาเป็นหนึ่งเรื่องที่ต้องคุย แล้วถ้าคุณสรุปไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรจะคุยแล้วอ่ะ
อืม ครับ ประเด็นเรื่องของการเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายทางการเมืองก็ถูกโยนเข้ามาพูดคุยกันในช่วงนี้เนี่ยนะฮะในช่วงเดือนที่ผ่านมามีการครบรอบวันเสียชีวิตของคุณประคองชูจันทร์ที่ถูกระเบิดที่บรรทัดทองแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ ก็มีการตามข่าวไปที่คุณประคอง สัมภาษณ์ภรรยาคุณประคองภรรยาคุณประคองบอกว่าไม่เคยได้รับเงินจากรัฐบาลแม้แต่บาทเดียวเงินที่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยา
มาจากกปปส.
มาจากกปปส.เป็นกองทุน กับพี่น้องกันทั้งหมด แต่ภรรยาคุณประคองบอกเอ๊ะทำไมอีกฝั่งหนึ่งได้ตั้ง7 ล้าน 5แต่
นั่นเป็นงบรัฐบาล
คน ก็นั่นนะฮะ
เขาอนุมัติเนี่ย
ครับ แต่ภรรยาคุณประคองไม่ได้แม้แต่บาทเดียวนะอาจารย์ มันควรจะต้องได้ไหมหรือว่าต้องยังไง
เรารู้สึกตั้งแต่ตรงที่7 ล้านนี่มากกว่าทหารชายแดนใต้แล้วต้น
ครับ
คือทหารชายแดนใต้เนี่ยทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างแท้จริงเลยนะ
ครับ
แต่เขาได้เป็นแค่ 300,000 400,000 ไม่ใช่เหรอ
ครับ
แต่คนที่มาชุมนุมแล้วเป็นอะไรไปเนี่ย
ครับ
ทำไมได้ตั้ง7 ล้าน
อืม
มีอะไรเป็นมาตรการในการกำหนดเหรอเอาเงื่อนไขอะไรมา
ครับ อ่า
แล้วทำไมชุมนุมเสื้อแดงได้แต่พอชุมนุมกับปปส.เนี่ย รัฐบาลไม่เห็นมาถามอะไรเลย
ครับ
ไม่เห็นเอาไปหยิบยกมาพิจารณาเลย
อืม
ตรงนี้มั้งที่เขาเรียก2มาตรฐานหรือ2กรณีก็ไม่รู้แหละ
ครับ อย่างนี้นี่ชัดเจนนะฮะว่าสองมาตรฐานนะ
ใช่
อ่า
ก็มาชุมนุมเหมือนกันตายเหมือนกัน
ครับแต่ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ครับแต่ยังไงก็ตามนะฮะทางกองทุนกปปส.เขาก็ยังดูแลอยู่เท่าที่เขาทำได้
คือเขาตั้งเป็นมูลนิธิขึ้นมา
ครับ
ก็จะดูแลกันไปได้นานหน่อย
ครับฮะประเด็นสุดท้ายของวันนี้นะฮะ ในช่วงปลายสัปดาห์นี้เองปรากฏว่ามีการประสานเสียงมาจากหลายองค์กรของโลก ออกแถลงการณ์ที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยหยุดออกกฎหมายคุกคามพลเรือน ตอนแรกเนี่ยมาจากองค์กรสิทธิมนุษยชนของไทยก่อนนะฮะในสัปดาห์ที่แล้ว
Human Rights Watch เหรอ
แล้วก็ยังไม่ใช่ฮะเป็นองค์กรอื่นๆนะฮะแต่ว่าพอวันศุกร์เนี่ย สำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติออกแถลงการณ์ต่อด้วย Human Rights Watch แล้วก็ต่อด้วย EU พูดถึงเรื่องเดียวกันหมดก็คือว่ารัฐบาลคสช.กำลังออกกฎหมายที่ให้ทหาร ไป จับกุมพลเรือนโดยไม่ต้องขึ้นศาลแม้แต่ศาลทหารแม้แต่ศาลปกติแต่ว่าทางคสช.เองเนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วก็ออกมาชี้แจงว่าไม่เกี่ยวมันเป็นกฎหมายธรรมนูญทหารพูดถึงเรื่องทหารอย่างเดียวไม่มีพลเรือนอยู่ในนั้นเลยแล้วใช้ในกรณีที่สมมติไปเรือดำน้ำไปออกรบแล้วก็ไม่มีศาลอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดมีคนทำผิดให้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยสามารถสั่งขังได้
เขาอธิบายแล้วก็น่าจะจบแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ฮะประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าทำไม องค์กรเหล่านี้ซึ่งเป็นองค์กรใหญ่ระดับโลก ไปรับข้อมูลมาจากทางไหนหรือมีคนกำลังที่จะทำให้ รัฐบาลเนี่ย มีความด่างพร้อยเรื่องสิทธิมนุษยชนหรือเปล่าอาจารย์มองยังไงฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะก่อนที่จะพูดอะไรของทางนั้นน่ะ
ครับ
เขาน่าจะสืบสวนทวนความดูก่อน
ฮะ
ว่าที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้มีคนโดนอย่างนั้นเนี่ย หรือเปล่า
ครับ
ถ้ามีเนี่ยกี่คน
ครับ
แล้วเหตุอะไรทำให้เขาเป็น
ฮะ
แล้วคนไทยส่วนใหญ่เดือดร้อนไหมกับกฎอัยการศึก
ครับ
พี่ก็เห็นยังร้องคาราโอเกะกันอยู่นะ
ครับ
พี่ก็ยังเห็นกินอาหารกันตามศูนย์อาหารพี่ก็ยังเห็นไปเธคไปผับกันไปช้อปปิ้งกันปกติมันไม่ได้มีความเดือดร้อนเลยสำหรับคนที่ไม่ได้ทำผิดคิดชั่ว
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
คนที่โดนเนี่ยมันคือคนผิดคิดชั่วจริงๆแล้วมันไม่ได้โดนเป็นจำนวนมากมายก่ายกองเป็นร้อยเป็นพันซะเมื่อไหร่แล้วหยิบมือเดียว
ครับ ครับ
แล้วถ้าคนตามข่าวก็จะรู้สมควรจริงๆ
อืม
พี่ว่าตอนนี้มีคนสมควรอีกหลายคน <laughs> มันไม่มีความเดือดร้อนตน
ครับ ฮะ ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
คือพี่อยากให้ฝรั่งบางค่าที่พูดเรื่องพวกนี้มาเมืองไทย
ครับ
คุณจะไปเอาแต่คำพูดว่าขณะนี้มีกฎอัยการศึกขณะนี้มีการใช้ศาลทหารคุณอย่าเอาแค่คำพูดคุณเอาปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วก็สืบสวนทวนความดูให้ดีซะก่อน
ครับ
เราค่อยสรุปจริงๆ
อืม ครับทั้งหมดนี้ก็มีการตั้งข้อสังเกตกันว่าตั้งแต่มีคดีคุณยิ่งลักษณ์ มีการกลับมาพูดต่างๆมากมายของแกนนำคนเสื้อแดงเมื่อวานนี้วาเลนไทน์ก็มีกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าพลเมืองโต้กลับเอ้าหายไปเป็นปีอยู่ๆกลับมาอีกแล้ว อาจารย์มองว่ามันเป็น conspiracy theory เป็นเรื่องเดียวกันไหมฮะ
ก็บทความพี่เพิ่งเขียนไปวันนี้
ว่ายังไงอาจารย์
รือหมดเวลาแกล้งตาย
ครับ
พี่เขียนอย่างนี้เลย
อืม
คือที่ผ่านมาเขาสงบเงียบใช้ได้เลยนะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเขายอมสยบจริงๆเห็นด้วยจริงๆว่าบ้านเมืองมันจะต้องเข้าสู่ภาวะสงบมันก็เลยต้องอยู่ในสภาพอย่างนี้ดีแล้ว
ครับ ครับ
หรือจริงๆแกล้งตาย
อืม
เพราะมีกฎอัยการศึกอยู่แล้วไม่อยากให้มีปัญหาแต่พอตอนนี้เจ้านายโดนคดีแบบนี้แล้วเนี่ยมันแกล้งตายไม่ได้นิ้วต้องรีบกระดิกแล้ว
ครับ อืม ครับ
นะเคยดูละครไหม
ฮะ ครับ
เวลาคนเป็นเจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราแล้วก็ลูกหลานไปเฝ้าอยู่ข้างๆเนี่ยก็จะเริ่ม
ครับ อืม
กล้องจะเริ่มจับไปที่นิ้ว
ครับ
นิ้วกระดิก
ครับ
คุณพ่อฟื้นแล้วล่ะคะ
อา
ตอนนี้
นะ
มันจะประมาณนี้ตอนนี้
ส่วนถ้าฟื้นมาแล้วจะทำอะไรต่อไปก็ต้องติดตามนะฮะ
อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งใช่นะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงขอบพระคุณมากครับข่าวแสนกลไลฟ์หมดเวลาแล้วนะครับเราทั้งสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ